สุขสำบายเด้อท่านเชิญมากินข้าวร่วม มีหลายอย่างมากล้นเชิญมาร่วมร่วมกิน แกงไข่มดดอย ก้อยไข่มดแดงก็มีแล้ว ไหมหน่อหมกหมกหน่อไม้ก็มีอยู่ ทอดไข่ใส่ผักอีตู่ บ่มีแต่ซุปบักเขือดอกพี่น้องมากินร่วมร่วมกัน น้ำผลไม้ปั่นว่านั่น ปั่นใหม่ๆสดๆ กินก่อนอาหารก็ว่าดีเหลือล้น <laughs> เชิญอาญาท่าน ลุงป้าน้าโอลุงอาป้าน้าบ่าว ซุมผู้สาวผู้เฒ่า กะเทยทอมกะเทยพร้อมพำทอม เกนำมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้มามาแซ่บๆ อืม อืม เข้าท่า ปานเรือ <laughs> มะละเกี้ยว อืม ปั่นเบิดซุอย่างเลย บ่ว่าสิเป็นหลายหลากมากมี ปั่นเบิด มามามาได้เวลาแล้ว เชิญมากินข้าวร่วมก้อยไข่มดแดงก็มีทอดไข่ใส่งาดำ ใส่แครอท ใส่บักอึใส่ข้าวโพด สุดท้ายใส่ปาก <laughs> อืม หมกหน่อไม้ ผักแพรว ทั้งปูทั้งปุ๋ยผัก อยากหยังก็เฮ็ดกิน หมกหน่อไม้ ใส่แล้วนาง หน้านี้มันหน้าไข่มดแดง บ่แม่นหน้าฮ้อน <coughs> เอาท่าตัวละหมกหน่อไม้ก็ได้ มันมีฮอดพริกดอบัด คักบ่ ไข่ใส่งา โพดแครอท <coughs> บ้านนี้เขาเจ้าบ่อึดแนวกิน ผัก <coughs> ประเภทผักประเภทหยัง เพราะว่า <coughs> สวนกุหลาบก็เป็นรายได้ดี ปลูกกุหลาบให้คนได้มื้อละ <coughs> ขายได้มื้อละ สามพัน สี่พัน ก็มี <coughs> มื้อวาเลนไทน์ ลางบ้านได้เป็น สามหมื่น สี่หมื่น ทั้งเฮือนน่ะ <coughs> แต่ว่าต้องเอาใจใส่กุหลาบออกจากสวนไว้นะ <coughs> ใส่ปุ๋ยยังบ่ท่อใส่ใจเนาะ การเฮ็ดสวนกุหลาบ เฮ็ดหยังคือกันล่ะวะ บ่ว่าสิเป็นปลูกหยังคือกัน แม้แต่แม้กระทั่งปลูกรัก ก็ต้องใส่ใจ <coughs> ปลูกรัก <coughs> ก็ต้อง